ตอนนี้นะคะกันก็เริ่มเข้าวัยสาสิบแล้วปัญหาที่เกิดขึ้นกับการน,นอนก็จะเป็นพวกแบบริ้วรอยแล้วก็แบบผิวหย่อนคล้อยคือยิ่งอายุมากขึ้นเพิ่มขึ้นอะ่ะปัญหาพวกนี้ก็ยิ่งรักษาได้ยากขึ้นแต่ตอนนี้นะคะกันหมดกังวลไปเลยเพราะว่ากันเจอตัวนึงนี่เดี๋ยวกันให้ดูตัวนี้เลยนี่ อ s สเ l ลไลแอสตาร์เซนเทนคอมเนะคะตัวนี้บอกเลยว่าเขานำเข้ามาจากประเทศอเมริกาและที่สำคัญนะคะเขามีสารสกัดจากสาร่ายสีแดงซึ่งทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่าสารสกัดจากสาร่ายสีแดงอจะเทียบเท่ากับเบต้าแคโรทีนสีเท่าสารสกัดจากเมล็ดองุ่นประมาณ17เท่าด้วยกันใครที่มีปัญหาเรื่องริ้วรอยอย่ากชะลอไว้แล้วก็อยากจะเพิ่มภูมิคุ้มก,กันให้กับร่างกายตัวเอง ต้องลองเลยนะคะเดี๋ยวกันให้ดูเม็ดข้างในก่อนว่าเป็นยังไงบ้างคืออยากจะบอกว่าเม็ดก็ทานง่ายมากๆเลยนะคะเป็นแคปซูลอย่างนี้ให้ดูก่อนแคปซูลอย่างนี้เนาะแคปซูลอย่างนี้อบอกเลยว่าทานง่ายมากๆที่สาคัญคือพกพาง่ายพกพาสะดวกด้วยค่ะคือแบบนี่เอาไปทั้งกระปุกไปไหนก็ได้ แล้วบอกได้เลยนะคะตัวเนี้ยปลอดภัยแน่นอนสามารถรับประทานได้แบบต่อเนื่องเลยเพราะเขาอ่ะ จดอยอย่างถูกต้องและที่สำคัญนะคะได้มาตรฐาน GMB Quality ซึ่งเป็นมาตรฐานจากทางยุโรปเนาะหลังจากที่กันได้ลองทานนะคะบอกเลยว่าชอบมากๆนอกจากที่จะได้ผิวดีแล้วกันยังได้เรื่องสุขภาพอีกตั้งหากนะคะเรื่องแบบปัญหาข่าวข้ออะไรเงี้ยก็เริ่มจางหายไปใครที่อยากจะหน้าเด็กลง10ปีก็ต้องลองเลยนะจ๊ะเดี๋ยวกันจะ ใส่ช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้นะคะหน้าเด็กแล้วสุขภาพก็ต้องดีเนาะข้อขาข้อเข่า,ขา,ขา,ขาแล้วก็ปัญหาเรื่องภูมิต้านทานภูมิคุ้มกันของร่างกายก็ต้องดูแลด้วยค่ะนี่ตัวนี้ครบหมดทุกอย่างจ้า